หลังจากปิดดีลแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าเมสันเมาท์มาร่วมทีมได้แฟนผีก็รอว่าใครจะเป็นนักเตะใหม่รายต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะคว้ามาเสริมแกร่งนะครับก็มีทั้งกองหน้าอย่างลาสมุทฮอยลุนหรือว่าจะเป็นนายทวารอย่างอองเดโอนาน่าแต่มันมีข่าวเกี่ยวกับมิดฟิลด์เพิ่มมาอีกรายแม้ว่าจะได้เมสันเมาท์มาแล้วแต่แฟนผีบอกโอเคเลยหากปีศาจแดงจะไปดึงโซฟิยาน อัมราบัตมาเสริมอีกหนึ่งรายนะครับอัมราบัตเนี่ยแจ้งเกิดงดงามเลยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมนอกสายตาอย่างโมร็อกโกไปถึงรอบรองชนะเลิศและก็จบอันดับสี่จากกาตาร์นะครับนั่นก็คือความยอดเยี่ยมซึ่ง หลายๆทีมอยากได้เขาแมนยูไนเต็ดเองก็สนใจมาตั้งแต่เดือนมกราคมแต่ตอนนั้นเนี่ยฟิออเรนติน่ายังไม่พร้อมปล่อยก็ character เป็นนักเตะเกมรับนะครับเป็นกลางคอยตัดเกมขยันขันแข็งวิ่งได้ไม่หมดก็เป็นคุณสมบัติและ character สำหรับมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งแมนยูไนเต็ดเองมีเพียงกาเซมิโร่ที่รับผิดชอบหน้าที่นี้สมมุติว่าอัมราบัตเนี่ยได้มาเราก็สามารถจินตนาการได้ว่าเขาสามารถเป็นตัวที่คอยทดแทนกาเซมิโร่ได้รวมถึงเล่นเป็นเบอร์หกคู่กันได้ในกรณีที่เอริค เทนฮากยังคงไม่ปรับจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเมสันเมาส์อยู่ไหนก็เมาส์สามารถเดินขึ้นหน้าไปเล่นในส่วนของเกมรุกได้นั่นคือความยืดหยุ่นและความหลากหลายที่มันควรจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยตำแหน่งกองกลางมันต้องมีขนาดเพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพมันก็สอดคล้องครับเรื่องราวของอัมราบัตจากที่ มีกระแสว่าแมนยูไนเต็ดตกลงรายละเอียดส่วนตัวได้แล้วแต่ฟิออเรนติน่าตอนแรกก็ออกมายืนยันว่ายังไม่มีข้อเสนอใดๆ แล้วเขาก็คิดว่าถ้ามีเข้ามาก็จะพิจารณาเพราะอัมราบัตเนี่ยเหลือสัญญากับมุ่งมหาการถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือกำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายฟิออก็คิดว่าขายตอนนี้มันก็โอเคและพวกเขาตามรายงานข่าวเลยสำนักเนี่ยบอกว่าต้องการราวๆสามสิบล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ มากมายสำหรับแมนยูไนเต็ดและประจวบเหมาะกับการที่เฟร็ดเนี่ยมีข่าวนะครับว่าจะย้ายทีมทั้งความสนใจจากฟูแล่มซึ่งก็เป็นข่าวมาตั้งแต่นัดปิดฤดูกาลที่ผ่านมารวมไปถึงมีกระแสจากซาอุดิอาระเบียเหมือนกันว่ามีบางสโมสรอยากได้เฟร็ดไปร่วมทีมเพราะลีกซาอุเนี่ยก็มีนักเตะบราซิลเป็นตัวชูโรงหลายๆทีมนะครับก็เท่ากับว่าหากขายเฟร็ดได้ราวๆยี่สิบล้านปอนด์แล้วก็เพิ่มอีกหน่อยก็สามารถจะปิดดิวอัมราบัตซึ่งแฟนผีส่วนใหญ่ส่งเสียงมาชัดเจนว่าสมควรเป็นดิวที่จะผลักดันให้มันเป็นจริงและก็สุดซอยนะครับเพราะตำแหน่งเนี้ยมีแค่กาเซมิโร่คนเดียวและแน่นอนว่าเอ่อเขาอาจจะเป็นนักเตะที่โด่งดังมาจากทัวร์นาเมนต์หลายคนบอกฟอร์มกับฟิออเรนติน่าก็เฉยๆไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่สิ่งที่เขามีเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เทนฮากเองก็เล็งเห็นว่าทีมของเขาก็ยังต้องการดังนั้นในราคาที่มันจับต้องได้ก็ควรรีบเร่งปิดดีลก่อนที่จะโดนโก่งราคาหรือว่ามีทีมอื่นๆเข้ามาปาดหน้าแล้วก็แย่งของดีไปอีกครั้งนะครับ